กลับมาเจอกันอีกแล้วครับกับข้ามคานประจำวันที่ 8 สิงหาครับสำหรับเมื่อวานครับมาจนได้ครับสะใจจริงๆครับเมื่อวานมาทั้งตัว VIP และในหน้า YouTube ครับ ทุกคู่ครับเต็มระบบครับสำหรับตัว VIP ครับเซฟซี่เจอกับโอเตลุสกาลติคู่นี้ครับต้องบอกว่าทางทีมงานของเราครับ เปลี่ยนใจกันครับเปลี่ยนทีเด็ดกันนาทีสุดท้ายครับก่อนที่จะลงในกลุ่มครับเซฟซี่ครับราคาเบี่ยงไปเบี่ยงมาเหมือนจะมาครับแต่สุดท้ายราคาลดลงมาแบบเดิมครับทางทีมงานเลยตัดสินใจครับให้ไปที่ราคาสกอร์ต่ำ2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับต่ำจริงๆครับสุดท้ายเสมอกัน 1-1 ครับถึงแม้จะได้ไม่เต็มครับสำหรับคู่นี้ได้ครึ่งหนึ่งก็ยังดีครับบอล VIP ครับเล่นราคาสกอร์ต่ำ2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับจบ 1-1 กินครึ่งก็ยังดีครับสำหรับในหน้า YouTube ต้องบอกว่าทีเด็ดเลยครับเต็มทุกคู่ทุกเวลาครับคู่แรกครับวารูเรยวิกเจอกับ KA อาคูเลลี่คู่นี้ให้ต่อวารูเรยวิกที่ราคาครึ่งควบลูกครับสุดท้ายชนะไป4-2 กินไปเต็มๆครับคู่ที่2ครับกัดเวยูไนเต็ดพบกับทีตี้ยูไนเต็ดคู่นี้ให้ต่อกัดเวยูไนเต็ดที่ราคา2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับสุดท้ายเป็นกัดเวครับที่ชนะไป3-0 กินเต็มๆครับพอดีคำครับต่อ2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับคู่ที่3ครับเมาโมเจอกับฮามสตัดคู่นี้ให้ต่อเมาโมที่ราคาลูกครึ่งครับสุดท้ายแล้วครับ เมาโมชนะไป3-0ครับกินไปเต็มๆครับสำหรับคู่นี้ครับ สำหรับวันนี้ครับ เรามาดูกันใหม่ครับเมื่อวานครับถือว่าผลประกอบการผลงานค่อนข้างจะดีครับมาเต็มทุกคู่ก็เต็มกระเป๋าครับสำหรับเมื่อวานครับวันนี้ครับขวัญกำลังใจมาเต็มครับลุยกันใหม่ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เราไปเริ่มที่คู่ VIP ของวันนี้เลยครับคู่ VIP ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่าง KI คาวิกพบกับโมครับสำหรับคู่นี้เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบที่ 3 นัดแรกครับเตะกันเวลา 01:45 ตามเวลาบ้านเราครับ สำหรับผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับนัดที่ผ่านมาของ KI คาวิกพวกเขาบุกไปเสมอกับฮักเคน2-2 ครับสุดท้ายแล้วครับจำเป็นต้องต่อเวลาครับต่อเวลาก็ทำอะไรกันไม่ได้สุดท้ายแล้วครับเป็น KI คาวิกครับที่ดวลลูกโทษชนะฮักเคนไปครับทำให้เข้ารอบมาเจอกับโมวันนี้ครับส่วนผลงานของโมครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะ HJK เฮลซิงกิมาได้2-0ครับที่บ้านของพวกเขาครับทำให้พวกเขาเข้ารอบมาได้ครับหลังจากที่นัดแรกครับพวกเขาไปแพ้ให้กับเฮลซิงกิครับแต่กลับมาชนะที่บ้านของตัวเองได้ครับ2-0ครับเข้ารอบไปด้วยผลประตูรวมครับ2-1ครับสำหรับคู่นี้ราคาเปิดมาเป็นโมต่อที่ราคาครึ่งควบลูกใครอยากได้ทีเด็ดบอล VIP คู่นี้ไปเจอกันไปตามกันในกลุ่มได้เลยครับว่าบทวิเคราะห์ทัศนะของคู่นี้ไปในทิศทางไหนครับ สำหรับในหน้า YouTube วันนี้ครับ3คู่ครับเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบที่3ครับนัดแรกครับทั้งหมดเลยครับ3คู่ครับเหมือนกับตัว VIP เลยครับวันนี้คัดมาเน้นๆครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรอบคัดเลือกครับสำหรับคู่แรกวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างรากูปเชโตโชวา พบกับอลิสลิมาซอลครับสำหรับคู่นี้เตะกันเวลา ตี 1ตรงครับตามเวลาบ้านเราครับเราไปดูผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่เลยครับนัดที่ผ่านมาของรากูฟเชโตโชวาพวกเขาเล่นในฟุตบอลลีกของโปแลนด์ครับเสมอกับ วอตาพอสแนนไป2-2ครับสำหรับอลิสลิมาซอลครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะบาเต้โบริซอฟมา5-3ครับทำให้พวกเขาเข้ารอบมาเจอกับรากูฟเชโตโชวาวันนี้ครับสำหรับคู่นี้ราคาเปิดมาเป็นรากูฟเชโตโชวาต่อที่ราคา1ลูกครับต้องบอกว่าผลงานดีด้วยกันทั้งคู่ครับทั้ง2ทีมครับผ่านมาถึงจุดนี้ได้ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์เล็กๆครับสำหรับรากูฟเชโตโชวาครับผ่านมา2รอบแล้วครับ คู่นี้ต้องบอกเลยครับสุดจะสูสีกันครับวันนี้ที่บ้านของรากูฟเชโตโชวาครับราคาเปิดมาครับโอ้โหเป็น รากูฟเชโตโชวาต่อ1ลูกครับงานหนักครับอาริสลิมาซอลก็ไม่ได้ธรรมดาครับทีมจากไซปรัสครับถึงแม้จะเป็นประเทศเล็กๆจากไซปรัสครับแต่ พวกเขามาถึงจุดนี้ได้ไม่ได้เพราะฟลุกครับไม่ได้เพราะโชคช่วยครับฝีมือของพวกเขาจริงๆครับโอ้โหนัดที่ผ่านมาครับถล่มเละเลยครับถล่มบาเต้โบริซอฟเละเลยครับถือว่าเป็นทีมใหญ่ทีมหนึ่งครับบาเต้โบริซอฟครับแต่พวกเขาผ่านมาได้ครับสำหรับอาริสลิมาซอลครับสำหรับคู่นี้ครับบอลมันเจอกันนัดแรกครับไม่มีใครอยากพลาดท่าครับไม่มีใครอยากเสียท่าครับอยากได้ผลงานผลการแข่งขันที่ดีด้วยกันทั้งคู่ครับนัดแรกครับเชื่อว่าคู่นี้ครับจะเล่นกันแบบค่อนข้างจะระมัดระวังตัวครับไม่น่าจะมีใครบุ่มบามครับบอลราคา1ลูกครับโอ้โหกับรอบนี้ครับมันไม่น่าจะยิงกันขาดครับบอลใกล้เคียงกันครับคู่นี้ครับตัวผมคิดว่าคู่นี้ครับไม่น่าจะยิงกันขาดครับชนะก็ชนะไม่ขาดครับแพ้ก็แพ้กันไม่ขาดครับสำหรับคู่นี้ลองอลิสลิมาซอลครับน่าจะดูดีกว่าครับน่าจะได้ลุ้นกว่าครับสำหรับคู่นี้คู่แรกครับรักไปที่บอลรองครับบอลนัดแรกครับบัตรยังเก่งๆกันอยู่ครับลองอลิสลิมาซอลที่ราคา1ลูกครับ เราไปต่อกันคู่ที่2ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างโคเปนเฮเกนพบกับสปาร์ตาปาร์คครับสำหรับคู่นี้เตะกันเวลาตี 1ตรงครับตามเวลาบ้านเราครับสำหรับโคเปนเฮเกนครับทีมจากเดนมาร์กครับนัดที่ผ่านมา พวกเขาเล่นในฟุตบอลลีกของพวกเขาครับชนะแลนเดอร์มา4-0ฝั่งสปาร์ตาปาร์คครับ นัดที่ผ่านมาพวกเขาเล่นฟุตบอลในลีกของพวกเขาครับชนะ ปาดูบิเซมา5-2ครับสำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับเป็นโคเปนเฮเกนที่ชนะสปาร์ตาปาร์คไป3-0ครับราคาวันนี้เปิดมาเป็นโคเปนเฮเกนต่อที่ปอปาครับต้องบอกว่าโคเปนเฮเกนครับช่วงหลังฟอร์มโคตรดีเลยครับสุดๆเลยครับสำหรับโคเปนเฮเกนนะฟุตบอลลีกก็ชนะรวดครับรอบคัดเลือกรอบที่ผ่านมาก็ชนะคู่แข่งสบายๆครับสำหรับโคเปนเฮเกนวันนี้เล่นในบ้านด้วยครับขวัญกำลังใจดีแน่นอนครับขวัญกำลังใจมาเต็มแน่นอนครับสำหรับโคเปนเฮเกนครับทีมจากเดนมาร์กวันนี้ต้อนรับการมาเยือนของสปาร์ตาปาร์คที่ฟอร์มช่วงหลังเองก็ดีเหมือนกันครับไม่ธรรมดาทั้งคู่ครับวันนี้มาเจอกันครับสุดสูสีครับแต่ฟุตบอลคู่นี้ครับ วัดกันที่จังหวะสุดท้ายแล้วกันครับสำหรับคู่นี้ครับใครคมกว่าครับใครใช้โอกาสได้ดีกว่าผมคิดว่าทีมนั้นครับน่าจะเป็นฝ่ายกุมความได้เปรียบครับนัดนี้ครับแต่ยังเชื่อใจไปที่เจ้าบ้านครับน่าจะคมกว่าน่าจะเก็บชัยชนะไปได้ครับกับราคาแค่ปอปาครับ ถ้ายิงได้ก็กินเต็มครับถ้ายิงไม่ได้ก็แค่เสียครึ่งหนึ่งครับสำหรับโคเปนเฮเกนตัวผมคิดว่าโคเปนเฮเกนเล่นในบ้านครับไม่น่าจะพลาดท่าง่ายๆครับสปาร์ตาปาร์คเองก็มาวันนี้ก็ไม่ได้มาบุกมาบุ่มบามอะไรไม่ได้มาเปิดเกมรุกอะไรครับไม่ได้ก็ไม่เสียไว้ก่อนครับ บอลนัดแรกครับมันดูเก่งๆครับเหมือนคล้ายๆคู่แรกครับไม่น่าจะเดินเกมรุกกันเต็มตัวทั้ง2ทีมครับแต่เชื่อแล้วครับคู่นี้ครับโคเปนเฮเกนครับไม่น่าจะแพ้ในบ้านครับน่าจะมีทีเด็ดพอครับน่าจะเฉือนได้ครับถ้ายิงไม่ได้โคเปนเฮเกนต่อปอปาก็แค่เสียครึ่งหนึ่งครับมองแล้วโคเปนเฮเกนไม่น่าจะแพ้ในบ้านครับวัดใจไปเลยครับต่อโคเปนเฮเกนที่ราคาปอปาครับ เราไปต่อกันคู่ที่3ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างโอริปิจารูปจาน่าพบกับกาลาตาสลายครับสำหรับคู่นี้ เตะกันเวลา 2:00 ตรงครับตามเวลาบ้านเราครับ โอริปิจาน่ารูปจาน่าครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะรูโดโกเรตรัสกามาได้2-1ครับในรอบคัดเลือกรอบที่ผ่านมาครับทำให้วันนี้มาเจอกับกาลาตาสลายครับที่นัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะ ซากิลิสมา1-0ครับ คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับเสมอกันไป1-1ครับราคาวันนี้เปิดมาเป็นกาลาตาสลายทีมเยือนต่อที่ราคา1ลูกครับ โอริปิจารูปจาน่าครับต้องบอกว่าสุดเซอร์ไพรส์จริงๆครับผ่านเข้ามาเล่นรอบนี้จนได้ครับโอ้โห ผ่านด่านมา2รอบแล้วครับรอบนี้รอบสุดท้ายครับจะได้เข้าไปเล่นรอบแบ่งกลุ่มหรือเปล่าครับถ้าพวกเขาผ่านไปได้จะเป็นครั้งแรกของสโมสรครับโอ้ทีมจากสโลเวเนียทีมนี้โอ้โหไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับฝีมือล้วนๆครับฝีเท้าล้วนๆครับไม่ธรรมดาครับทีมนี้ครับเล่นในลีกก็ดีครับเล่นในฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกรอบที่ผ่านมาก็ดีครับโอ้โหชนะมาทุกนัดเลยครับในรอบคัดเลือกครับมีสะดุดเสมอ1นัดครับไม่แพ้ใครเลยครับโอ้โหสำหรับโอลิมปิจารูปจาน่าครับวันนี้ต้อนรับการมาเยือนกาลาตาสลายที่กว่าจะผ่านมาได้ครับหืดขึ้นคอครับรอบที่ผ่านมาครับโอ้โหจัดว่าเป็นทีมใหญ่ทีมหนึ่งครับ แต่เกือบไม่ดีครับนัดที่ผ่านมาแค่เฉือนชนะ ซากิลิสมาได้แค่1ลูกเท่านั้นเองครับวันนี้คงเหนื่อยแน่นอนครับมาเยือนโอลิมปิจารูปจาน่าครับเจ้าบ้านรู้ตัวเองดีครับรูปจาน่าครับว่าต้องเล่นกับกาลาตาสลายยังไงครับนัดนี้นัดแรกใครๆก็อยากได้ผลการแข่งขันที่ดีครับกับราคา1ลูกโอ้โหกาลาครับ พวกเขาครับมักจะมีปัญหาตลอดครับในการเล่นเป็นทีมเยือนครับพวกเขาจุดเด่นของพวกเขาคือการเล่น เป็นเจ้าบ้านครับวันนี้มาเยือนสโลวาเนียผมมองแล้วครับไม่น่าจะชนะขาดครับกาลาตาสลายครับไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นที่จะบุกมาถล่มรูปจาน่าได้ครับรูปจาน่าเองก็รู้ตัวเองดีครับว่าเจอกับทีมขนาดนี้ต้องเล่นยังไงครับคู่นี้ผมมองแล้วเป็นอีกคู่หนึ่งครับที่ไม่น่าจะยิงกันขาดครับชนะก็ชนะไม่ขาดแพ้ก็แพ้ไม่ขาดครับคู่นี้ไม่มีขาดแน่นอนครับราคา1ลูกของกาลาตาสลายแพงเกินไปครับแพงจริงๆครับมาต่อแบบนี้ครับฟอร์ม นัดที่ผ่านมาก็ไม่ได้ว่าดีได้เด่นอะไรครับเชื่อว่าเจ้าบ้านน่าจะเอาอยู่ครับสำหรับคู่นี้ครับเจ้าบ้านเหนียวแน่นครับเล่นในบ้านได้ดีครับสำหรับคู่นี้รองโอลิปิจารูปจาน่าที่ราคา1ลูกครับโอเคครับสำหรับวันนี้ฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบที่3ครับนัดแรกครับ ต้องบอกว่าเราจะได้รู้กันแล้วครับจบรอบนี้ใครจะได้ผ่านเข้าไปเล่นรอบแบ่งกลุ่มในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับสำหรับ ตัว VIP วันนี้ครับ KI คาวิกเจอกับโมครับคู่นี้ทีเด็ดเลยครับไปตามกันในกลุ่มได้เลยครับต้องบอกว่าช่วงนี้ครับบอล VIP ครับชัวร์ตัวจริงครับ 8-90% ครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็รอรับทรัพย์ครับสำหรับในหน้า YouTube ครับคู่แรกครับรากูฟเชโตโชวาเจอกับอลิสลิมาเซาครับสำหรับคู่นี้ให้ลองอลิสลิมาเซาที่ราคา1ลูกครับ คู่ที่2ครับโคเปนเฮเกนเจอกับสปาร์ตาปาครับคู่นี้ให้ต่อโคเปนเฮเกนที่ราคาปอปาครับคู่ที่3ครับโอลิปิจารูปจาน่าเจอกับกาลาตาสลายคู่นี้ให้รองโอลิปิจารูปจาน่าที่ราคา1ลูกครับก่อนจากกันวันนี้ครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนครับให้กับตัวผมและทีมงานครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับ วันนี้ค่ำคืนนี้ครับขอให้เป็นวันที่ดี ของทุกคนครับและกับตัวผมครับกดตัวไหนจิ้มตัวไหนขอให้ได้ขอให้โดนครับรวยๆเฮงๆกันครับทุกคนแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับกับข้ามคาน